สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV นะครับ ในช่วงของตามหงส์ลงสนามและเพื่อนนะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพี่ทิเลยนะครับ ก็แน่นอนที่สุดครับค่ำคืนวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบลีกเฟสนัดสุดท้าย อย่าแปลกใจเมื่อเห็นการส่งชื่อจัดทัพจับศึกครั้งนี้ของอาร์เน ชล็อตกับลิเวอร์พูลนะครับว่า เอ๊ะทำไมมันช่างดูแล้วเนี่ยเด็กๆเนี่ยมันคลึบเลย เป็นเรื่องปกติครับ เมื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วคำพูดหนึ่งในห้องสัมภาษณ์ของอาร์เน ชล็อตก็พูดขึ้นมาเลย บอกว่า เอออ้าวแมวร้องเฉยนะครับเขาก็บอกว่าเออผมมองก็มองว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมันยังเป็นอีกระยะไกล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะถนอมร่างกายให้สดชื่นมากที่สุดครับผมนะครับ มันมีอันนึงด้วยที่อาร์เน ชล็อตเนี่ยไปตอบนะครับเขาก็ตอบบอกว่าตอนนี้มองดูที่กระจกแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างนะครับผมอยากจะมีผมมากกว่านี้หน่อยนะครับ <laughs> นี่ก็ออกสายแบบติดฮาไปซะแล้วครับอาร์เน ชล็อตนะครับเอาล่ะทีนี้เราจะเห็นครับว่าในแมตช์เนี่ยลิเวอร์พูลนั้นไม่มีอลิสันเบเกอร์นะครับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลเฟอร์จิลฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้นะฮะอเล็กซิสแมคลิสเตอร์ไรอันกาเวนแบส โดมินิกโซโบสไลโมฮัมเหม็ดซาร่าและหลุยส์ดีอาร์สครับโอ้โห นี่คือถือว่าปักเลยคือผมนับไปแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบสองนะครับแต่รายชื่อพวกนี้เนี่ยคือ first team นะครับเรียกว่าเป็นเป็นตัวหลักสำคัญ แล้วก็ตัวที่นำพาในทริปนี้ไปเนี่ยน่าสนใจครับ มันมีทั้งวาตารุเอนโดนะครับมีดาวินนูนเยสนะครับเฟเดริโกเคียซ่านะครับโคดี้กักโปฮาเวียเลียด คอนสแตนตินอสซิมิกาแล้วก็แอนดรูโรเบิร์ตสันพวกนี้นี่เป็นรุ่นเยาว์นะครับที่เหลือนี่ก็จะเป็น ดาวรุ่งต่างๆเนี่ยมากมายนะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงจะเคยได้เห็นฟอร์มของเด็กๆเหล่านี้นะครับครั้งนี้เนี่ยมีทั้งอย่าง บางบาย่าก็ติดไปนะครับอย่างเทรนต์โคเนโดเฮอร์ตี้พวกนี้เนี่ยใครดูวอนอะคาเดมี่เนี่ยแบบเดียวกันเนี่ยนะฮะจะรู้เลยนะว่าเฮ้ยโอกาสมาแล้วนะครับคิวินเคลเฮอร์ได้กลับมาเล่นแน่ๆนะครับ แดนซ์ดูชุดนี้นอริสนะฮะรวมไปถึงพวกคอนซ่ามอร์ตันแล้วก็แบดลี่นี่คืออีกล็อตหนึ่งแล้วก็ไอ้หนูเอนโยนี่ก็เชื่อว่าจะได้สตาร์ทนะครับโดยมีพวกรุ่นใหญ่นำทัพไปอย่างกรณีอย่างเคสของ โคดี้กักโปเนี่ยนะครับกักโปนี่ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่ต้องบอกว่าเกมนี้เขาได้กลับไปเยือนถิ่น นี่คือถิ่นเกิดของกักโปเลยก็คือที่ไอโอเฟนนะครับกักโปเนี่ยอยู่กับ พี เอส วี ไอโอเฟนมาตั้งแต่เขาเรียกว่ารุ่น youth นะครับก็คือปี สองพันสาม นั่นคิดดูนะครับ ปี สองพันสาม กักโปเนี่ยเกิดปี เก้าสิบเก้านั้น เก้าสิบเก้า สองพัน สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสี่ ขวบครับ <laughs> สี่ห้า ขวบมาแล้วนะครับ มาอยู่ที่ พี เอส วี Eindhoven นะครับ ก็ตอนนั้นนะต้องบอกว่าตอนเด็กเนี่ยเขาจะอยู่ที่ เอฟ ซี Eindhoven ก่อนบอลพวกนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมาอยู่กับ พี เอส วี Eindhoven และพอขยับขึ้นมาเนี่ยจะมาอยู่ทีมรองก็คือยอง พี เอส วี หรือเราที่เคยเห็นฮะยองอาแจ็คหรืออะไรเนี่ยครับนะหรือก็คือพวกนี้คือยังนั่นเองนะครับจนกระทั่งขึ้นมาเล่นกับ พี เอส วี Eindhoven นะครับในปี สองพันสิบแปด จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมเนี่ยเคยบรรยายกักโปตอนที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆตอนนั้นในฟุตบอลลีกดัตช์นะครับก็ ถูกจับไปเล่นทางซ้ายและเด็กคนนี้ซ้ายล้วนจริงๆตอนนั้นยังเด็กมากนะครับเขาเล่นให้กับ พี เอส วี ไปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเกม แล้วก็ยิงไป ห้าสิบห้า ประตูเกมนี้จะได้กลับไปถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของวัยรุ่นคนนี้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราตามติดกันผมมองว่าแฟนๆฟุตบอลคงจะไม่ต้อง สมีเลียดออฟเฟียดอินเดอะเคลียร์นะฮะสำหรับผลการแข่งขันในเกมนี้แต่ผมมองว่าข้อที่สำคัญที่สุดก็คือได้ลองนักฟุตบอลนะฮะได้เห็นเด็กๆแล้วก็ มันเป็นโอกาสอันดีเป็นโอกาสทองเพราะเด็กพวกนี้จะได้เล่นในเกมที่เกมใหญ่เลยนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นเกมที่ใหญ่มากจริงๆนะก็ พี เอส วี นั้นกำลังลุ้นเข้ารอบอันนั้นเป็นเรื่องของเขาเลยนะครับแต่ว่า ลิเวอร์พูลเองเนี่ยต้องทำแบบนี้ผมถือว่าเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับเอาล่ะนี่คือเรื่องราวของลิเวอร์พูลที่จะลงในวันนี้นะครับแล้วก็การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย นัดนี้นัดสุดท้ายแล้วในรอบลีกเฟสหลายทีมลุ้นคะแนนกันเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือเงื่อนไขเก้าข้อ เก้า ข้อกับการเข้ารอบจากนี้น่าดูเกือบทุกคู่เลยทีเดียวครับ
แหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลังไฮบริดพร้อมลุยบนทุกเส้นทางกับรถยนต์ Multi Dynamic Crossover ยกระดับความคุ้มค่าและความท้าทายในราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
เอาละครับท่านผู้ชมครับลีกเฟสเนี่ย ไฮไลท์ในการลุ้นเข้ารอบในเกมนี้ก็คือเข้าแบบอัตโนมัตินะครับรวมไปถึงโซนเพย์ออฟซึ่งถือว่าสถานการณ์เข้มข้นสุดๆหลายทีมสถานการณ์เลวร้ายสุดๆเหมือนกันนะครับมาอย่างหนึ่งในนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ออกไปแพ้ ปารีสแซงต์แชร์กแมงมา สี่สอง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้พวกเขามีแค่แปดคะแนนอยู่ที่ยี่สิบห้าแต่โชคดีนะฮะโชคดีที่พวกเขาเนี่ย จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคลับบรูซซึ่งเป็นทีมอันดับที่ ยี่สิบ มีอยู่ สิบเอ็ด คะแนนถ้าว่าสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่ต้องไปดูคู่อื่นนะฮะพวกเขาเงื่อนไขเดียว ชนะคือเพลย์ออฟเลยนะครับเพราะว่าลูกได้เสียเนี่ยดูไว้หมดแล้วนะครับบวกอยู่ดีกว่านะครับอย่างเขาเนี่ยบวกสองคลับบรูซเนี่ยลบสองเพราะนั้นคลับบรูซเสมอเข้าแต่ซิตี้ต้องชนะนะครับ ทีมของเป๊ปในวันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะลงตัวพอสมควรนะครับก็ไม่มีเหมือนเดิมแหละพวก โรดี้พวกบ๊อบอาเก้ดีอาร์สแล้วก็โดกูที่เจ็บไปนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันสำหรับซิตี้ผมว่าไม่พลาดนะครับส่วนทีมที่กำลังลุ้นเพลย์ออฟและตัดกันเองอีกคู่หนึ่งเนี่ยก็คือม้าขาวฟาวเอฟเบสตุตการ์ดกับทางหอคอยฝั่งเพชรนะฮะนั่นก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงทั้งสองทีมเนี่ยมีอยู่สิบแต้มเท่ากันแต่ทีมจากฝรั่งเศสนะครับมีลูกได้เสียที่ดีกว่าดังนั้นขอแค่ผลเสมอจะได้เข้ารอบนะครับก็ต่อให้ดินาโมซาเกร็บที่มีแปดคะแนนเนี่ยเก็บชัยชนะนัดสุดท้ายที่เจอกับมิลานก็ไม่พอนะครับเพราะนั้น สถานการณ์ณเวลานี้ ผมพูดภาพรวมให้ฟังอีกทีหนึ่งก็คือสองทีมหัวตารางเนี่ยผ่านเข้ารอบการันตีและการันโทโดยอัตโนมัติแล้วก็คือลิเวอร์พูลกับบาร์เซโลนานะครับบาร์เซโลนานี่ก็มาจะเกาะเป็นจูออนเลยมึงนะฮะเกาะติดคิดตังค์เหลือเกินนะครับลิเวอร์พูลมีทางเลือกมากกว่า เสมอก็เพียงพอต่อการเป็นแชมป์กลุ่มในรอบนี้นะครับชนะมาเจ็ดเกมรวดแล้วครับนะฮะก็ไม่ต้องการอะไรเยอะไปกว่านี้แล้วนะครับส่วนบาร์เซโลนาเนี่ย จะดวลกับแอตแลนตาจากอิตาลีนะครับดวลกับแอตแลนตาสำหรับ กฎกติกาการเข้ารอบของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบลีกเฟสครับอันดับ หนึ่งถึงแปด เนี่ยผ่านเข้ารอบไปเลยโดยอัตโนมัติสบาย แล้วก็ เข้ารอบ สิบหก นะนะครับแล้วก็อันดับที่ เก้า ถึง ยี่สิบสี่ เนี่ย จะต้องไปเล่นเพลย์ออฟนะครับแบบเหย้าเยือนเพื่อหาผู้ชนะอีก แปด ทีมนะครับเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปส่วนอันดับที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ตกรอบตอนนี้ตกไปแล้ว เก้า ทีมนะครับตกไปแล้ว เก้า ทีมก็ตามตารางด้านล่างก็ไล่จากโบโลญญาลงมาเลยนะครับโบโลญญาสปาร์ตาปรากไลป์ซิกจีโรนาเรสตาเบลเกรดหรือว่าสเวนาสเวดานะครับสตวมการ์ดเรดบูลซัลซ์บวก สโลวานบาติสลาวาแล้วก็ยังบอยสำหรับกฎการเข้ารอบครับ กฎการเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบลีกเฟสหากคะแนนเท่ากันจะพิจารณา เก้า ข้อดังต่อไปนั้นครับก็คือข้อหนึ่งนะครับก็คือประตูได้เสียนะครับ ข้อสองจำนวนการยิงประตูได้ทั้งหมดนะครับยิงประตูรวมนะครับ ข้อสามเนี่ยก็คือจำนวนการยิงประตูได้นอกบ้านนะครับข้อสี่ จำนวนนัดที่ชนะนะจากแปดคุณชนะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ข้อห้าจำนวนชนะเกมเยือนนะครับข้อหก ผลแพ้ชนะกันโดยตรงอ่าเริ่มวัดกันโดยตรงกับคู่ที่เท่ากันแล้วนะครับ ข้อ เจ็ด คือผลต่างประตูได้เสียที่พบกันโดยตรง ข้อ แปด จำนวนประตูที่ยิงได้ในการพบกันโดยตรงนะฮะ ถ้ายังเท่ากันอีกถึงข้อ เก้าแล้วครับ ข้อ เก้า นี่คือ fair play เหลืองแดงใครน้อยกว่านะครับ และถ้าเท่ากันหมดทั้ง เก้า ข้อ ต้องมานับค่าสัมประสิทธิ์เพื่อให้การเข้ารอบเกิดขึ้นอย่างประเสริฐนั่นเองครับ นี่คือเรื่องราวของ ยู ซี แอล ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ตามหงส์ลงสนามกับ บีแหลมสิงห์ฟังง่ายๆ กระชับแบบนี้ฟุตบอลระดับโลกกีฬาระดับโลก เจอกันที่นี่ครับ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพี่ทิศเอ้ย สวัสดีจ้า ซินเจยุอีซินนี้โคใช้ครับ ขอบคุณฟาร์มเฮาส์สิงห์และ ซูซูกิจ้า